แถวหน้ากระดานนะครับแถวหน้ากระดานทั้งหมดแถวตรง
เหนื่อย
นะครับห้าเก้าปฏิบัติ
ดันแล้ว
ตำรวจพยายามรุกคืบนะคะมาทีละห้าเก้า
เรื่อยๆแล้วนะครับกระชับแถวมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นไปตาม
และยืนอยู่เฉยๆไม่เป็นไง ขยับทำไม
ตอนไหนตอนแรกบอกยืนอยู่เฉยๆ
มาที่บริเวณด้านหน้าซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เมื่อพ้นจากสื่อมวลชนนะคะ สื่อมวลชนอยู่ตรงกลางระหว่างตำรวจกับ กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ในขณะนี้นะคะ
หนูรู้นะว่าพี่อ่ะต้องอดทน แต่หนูก็ไม่ทนเหมือนกันหนูก็สู้เพื่อลูกเพื่อหลานหนูเหมือนกัน
พี่ไม่เอาสิ
ใจเย็นนะครับจะไปยั่วยุเจ้าหน้าที่นะฮะเขาก็ เป็นเหมือนเรานี่แหละเราต้องทำตามคำสั่งนะครับทุกคน
ไม่ยั่วยุนะครับพี่ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ
ซึ่งผู้ที่ดูแลความเรียบร้อยบอกว่า จะสืบก้าวมาเพียงห้าเก้า และจะไม่เดินหน้าต่อไปในขณะนี้นะคะ
อยู่ตรงกลางนะ มันๆนะพี่เอาเด็ก รออยู่เนี่ย ผมเนี่ยจะลุยเดี๋ยวก่อน รอนึง
ตรงกลางระหว่าง กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรสองห้าหกสามกับ กำลังควบคุมฝูงชน มีกั้นเพียงแค่ กลุ่มผู้ชุมนุมสามคนที่ถือป้ายนะคะ เราเห็นนายเอกชัยหงส์กังวานอยู่แนวหน้านะคะ เอกชัยคุณเอกชัยหงส์กังวานอยู่แนวหน้าของกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณ ถนนพิษณุโลก
จะขอใช้สันติวิธีนะ ไม่ด่าทอไม่ทำร้ายกัน และผมหวังว่าพวกพี่ และผู้บังคับบัญชาตำรวจ จะทำเช่นนั้นแบบเดียวกันนะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมไม่มี อะไรที่จะต้องมาทำร้ายท่านกันเลย แต่อย่าทำร้ายกันนะครับ ขอแค่นี้ อย่าขยับเข้ามา เพราะพวกเราจะไม่ขยับไปอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงนี้ เราสู้เพื่ออนาคตของเรา เพราะฉะนั้น อย่าให้เรื่องเหมือนเมื่อวานนี้เกิดขึ้นอีกเลย อย่าให้วันที่ สิบสี่ ตุลา ซ้ำรอยอีก และที่สำคัญที่สุด อย่าให้ หก ตุลามันกลับมา ประชาชนนองเลือดมาพอแล้ว ไม่เอาแล้ว อย่าฆ่ากันอีกเลย
ของหนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าจุดนี้ไม่ได้มี ไม่ได้มี ไม่ได้มีแกนนำแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งเราก็จะไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าในขณะนี้เป็นการเผชิญหน้ากัน ของกลุ่มผู้ชุมนุมรวมไปถึงตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ ไร้ซึ่งอุปกรณ์หรือว่าสิ่งกีดขวาง